ถ้าเป็นภาษาลาวเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายออกเหมือนกัน
พูดว่าอะไรนะครับ
ถ้าเป็นปกติคือถ้ารับคำโดยปกติก็เจ้า
ลงท้ายว่า อ๋อเจ้า
แต่ถ้าเราพูดกับอาจารย์
ครับ ครับผม
โดย
โดย
ก็ถ้าออกเสียงภาษาไทยก็โดยอะค่ะโดย
อ๋อเหมือนกับตอบรับว่าครับค่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โดย ใช่ค่ะใช่ แล้ว ลักษณะลักษณะคำสรรพนามค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นคำสรรพนามที่ เราเป็นลูกศิษย์แล้วพูดคุยกับอาจารย์
ครับ อืม
ไม่ว่าอาจารย์จะเกิดก่อนหรือเกิดหลังเรา
มั้ง
<laughs> เราจะต้องใช้คำว่าน้องกับอาจารย์
อ๋อคือนอบน้อมไปเลยน้อง
เช่น ใช่นอบน้อมไปเลยถ้าสมมุติว่าคุณ เป็นลูกศิษย์ของของอาจารย์เนี่ยนะคะก็จะบอกว่า
ครับผม
อาจารย์สบายดีน้องเป็นน้องเป็นแนวไหนสบายดีบอก
อ๋อแล้วก็เรา
็คือหมายถึงตัวคุณสบายดีไหมใช่
พอดีไหมแล้วเราก็แทนตัวว่าเราว่าน้องเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะก็บอกเออ
น้องสบายดีอย่างนี้
น้องสบายดีอาจารย์
อ๋อ
ต้องต้องมีเรียกด้วยถึงจะถือว่าสุภาพนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ภาษาลาวเนี่ยจะเป็นภาษาที่มีความอ่อนหวานแล้วก็มีความอ่อนโยน
ช้าๆเนอะ
ช้าๆเหมือนบุคลิกของคนลาวค่ะ
ครับผมเขาอยู่กับธรรมชาติอันสวยงามเนอะเมืองที่ไม่รีบเร่งนะครับก็ทำให้มันสะท้อนได้ถึงตัวตนของเขานะครับช่วงสุดท้ายครับอาจารย์สำหรับช่วงนี้อยากให้อาจารย์ฝากหน่อยถ้าสมมติแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากจะเริ่มเรียนหรือว่าเอ๊ะจะเรียนดีไหมจะแบบจะสนใจภาษาเราอยากให้เริ่มต้นยังไงดีครับ
ค่ะ สิ่งแรกนะคะคือถ้าคนไม่มีพื้นฐานหรือมีความรู้หรือว่าไม่สามารถพูดภาษาถิ่นได้เนี่ยก็ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าอักขระวิธีส่วนใหญ่ จะคล้ายกับภาษาไทยอาจจะมีส่วนที่ไม่เหมือนบ้างแต่ว่าลักษณะของโครงสร้างของภาษาไม่ได้แตกต่างกันเยอะ
ครับผม อื
เรียนง่ายถ้าถามว่าภาษาแรกใน
ม
ASEAN ที่คนไทยควรจะเรียนน่าจะเป็นภาษาลาวเพราะว่าเราอยู่ร่วมวัฒนธรรมเดียวกัน
ครับผมใกล้ง่ายด้วยอ่าครับ
การเรียนรู้ใช่ การเรียนรู้วัฒนธรรมของตัวเองของคนใกล้ชิดมีความรู้สึกว่าเราจะอยู่ได้ด้วยกันได้อย่าง สงบสุขท่ามกลางความหลากหลายเพราะเราเข้าใจกันค่ะ
ครับ อ๋อสงบสุขท่ามกลางความความหลากหลายโอเคอุ้ยคมมากครับขอบคุณครับอาจารย์ศศิธรครับ
ท่ามกลางความหลากหลายค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มานะครับบอกแล้วครับว่าวันนี้เป็นวันที่มีเพื่อนๆนะครับมาให้ความรู้กันมากมายเลยนะครับอีกหนึ่งฐานครับผม โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Xin chào
ถ้าคนไทยต้องบอกว่าสวัสดีแต่ถ้ามาฐานนี้มาฐานเพลินภาษาเวียดนามเราจะทักทายกันว่า
Xin chào ค่ะ
ซินเจ้านะครับหรือแปลว่า
ค่ะ สวัสด
สวัสดีนั่นีเองนะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์
พัทธิดาค่ะ
ครับจากที่ไหนครับอาจารย์
จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับโอ้โหสนุกมากเลยหลายภาษาถ้ามา ฐานนี้เพลินภาษาเวียดนามเพลินยังไงมีอะไรให้สนุกบ้างครับ
ค่ะ ฐานนี้นะคะก็จะเริ่มจากเรามีพยัญชนะ นะคะยี่สิบเก้า
อ๋อ
ตัวนี้แนะนำ
ข้างๆนี้ภาษาลาวมียี่สิบเจ็ดที่นี่มีมากกว่าหน่อยยี่สิบเก้านะครับ
ค่ะ ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็นอกจากพยัญชนะแล้ววรรณยุกต์
ครับผม
อันนี้เป็นสิ่งที่มีเหมือนกับในภาษาไทย
บ้านเราก็มีห้าเออสี่
บ้านเรามีสี่รูปห้าเสียง
สี่สี่รูปห้าเสียงครับ
ค่ะ ภาษาเวียดนามห้ารูปหกเสียง
ครับผมอืม
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว เหนือจรดใต้ของเวียดนาม
อ๋อครับ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์สามารถแนะนำได้ด้วยถ้ามาฐานนี้ว่าถ้าสมมติเอ๊ะเวียดนามที่จริงก็ไม่ไกลจากบ้านเรามากถ้านั่งเครื่องบินก็ชั่วโมงนิดๆนั่งรถไปก็เดี๋ยวนี้ก็นั่งรถสบายแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อยากมาเที่ยวอะไรอยากรู้จักอะไรก็เดี๋ยวมาฐานนี้ได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการแต่งกายของชนเผ่าต่างๆนะคะ
อันนี้เผื่อเพื่อนๆทางบ้านนะครับอยากจะชมโอ้โหวันนี้อาจารย์รวมมาครบมากเลยครับ
ค่ะ เพราะว่าเวียดนามมีชนเผ่าเยอะมากถึงห้าสิบสี่ชนเผ่า
อ๋อที่นี่เราก็จะได้เห็นว่าความแตกต่างของทั้งห้าสิบสี่ชนเผ่าเนี่ยเหมือนกันยังไงแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวเวียดนามจะเป็นชนเผ่านี้ก็คือกิง
ครับผม อ๋อ
ค่ะที่เราเห็นใส่เป็นชุดแบบนี้แล้วก็มีงอบนะคะ
ครับ ใส่ ครับผมอันนี้เราเคยเห็นแล้วชุดประจำชาติเขาเรียกว่าอะไรนะครับอาจารย์
ค่ะคือชนเผ่านี้ เอาจ่ายค่ะ
เอาจ่ายนะครับ
ค่ะเรามีนางแบบนะคะเดี๋ยวขอเชิญนิดนึงค่ะ
ไหนครับ อ๋อนี่เชิญครับ
ค่ะแต่ว่าเอาจ่ายชุดนี้จะเป็นชุดแต่งงานค่ะนี้คือเป็นชุดแบบพิเศษนะคะ
อืม ก็คือเป็นพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาไทยของวัยรุ่นหน่อยชุดจัดเต็ม
ใช่ค่ะ
เต็มมากสวยมากเดี๋ยวเชิญข้างหน้านี้นิดนึงดีไหมครับเพราะว่านี่
ค่ะ ก็คือจะใช้สีแดงในงานพิธีนะคะพิธีมงคลงานแต่งงานใช้ชุดนี้
ครับผม ครับ เพราะว่าสีแดงนี้ถือเป็นสีมงคลของของชาวเวียดนามอ๋อเพ่ราะว่าเขาได้รับวัฒนธรรมทางจีนเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนจีน ใช ใช่ค่ะเพราะว่าจีนปกครองเวียดนามมายาวนานถึงพันปีนะคะเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมหลายๆอย่างก็แทรกซึมเข้ามา
อ๋อครับ ก็จะคล้ายคลึงกันอ๋อครับอย่างนี้สวยมากนะครับเป็นชุดที่จัดเต็มมากนะครับใครอยากดูมาดูใกล้ๆได้เป็นไงบ้างครับได้แต่งชุดนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อภูมิใจมากค่ะแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบดูดีขึ้นมาทันทีเลย
ตรงนี้เราก็ยังมีกิจกรรมแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอีกมากมายนะครับที่ให้ได้เรียนรู้กันแต่ตอนนี้อาจจะต้องรวบนิดหนึ่งอาจารย์ครับถ้าสมมติว่าอยากจะเริ่มต้นรู้จักเพื่อนบ้านอีกประเภทหนึ่งประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิก
ค่ะ
ASEAN อย่างเวียดนามเนี่ยอาจารย์อยากให้ทุกคนเริ่มรู้จักเพื่อนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือก่อนอื่นที่เราจะก้าวข้ามวัฒนธรรมไปนะคะอันดับแรกเลยที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของภาษา
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าการที่เราเรียนรู้ภาษาของประเทศอื่นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเรามีความสนใจที่จะเข้าใจลึกซึ้ง
อืม
ถึงภาษาแล้วก็วัฒนธรรม
ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นส่วนที่ง่ายที่สุดและภาษาเวียดนามเนี่ยเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์แล้วก็ใกล้ชิดกับคนไทยมานานแต่ว่าคนไทยอาจจะมองข้ามไป
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ที่จริงก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละถ้าเรารู้เรารู้มากขึ้นเราก็มี เขาเรียกอะไรนะสามารถมีเพื่อนมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ การเรียนภาษาเป็นการเพิ่มก้าวของอนาคตให้อีกของตัวเองอีกก้าวหนึ่งนะคะ
ภาษาอะไรก็สำคัญหมดใช่ไหมครับอาจารย์นะครับเอาล่ะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกับฐานเพลินภาษาเวียดนามนะครับขอบคุณมากคร
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ วันนี้ฐานเยอะมากครับเดี๋ยวอีกหนึ่งฐานครับฐานสุดท้ายของเราวันนี้ครับอยู่ไหนแล้วครับอ๋อสวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อวิทย์ครับ ครับ
จากที่ไหนเอ่ย
จากการท่องเที่ยวมาเลเซียครับ
จากการท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับผมโอ้โหวันนี้มากันทั้งสำนักงานเลยรู้สึกว่า <laughs> วันนี้ของเยอะมากเลย
วันนี้จัดเต็มเลยครับจัดเต็ม
จัดเต็มนะครับเต็มไม่แพ้กับฐานอื่นๆถ้ามาฐานนี้ความสนุกของที่นี่คืออะไรครับ
ครับ ความสนุกของที่นี่นะครับก็คือ กิจกรรมระบายสีนะครับสำหรับน้องๆนะครับ
อ่ากลุ่มเด็กๆเผื่ออาจจะยัง เขาเรียกอะไรนะเป็นกลุ่มที่แบบว่าอยากแต่งแต้มระบายสีเราก็มีกลุ่มระบายสีให้ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเรายังมี
นอกจากนั้นก็คือกิจกรรมการตอบคำถามรูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวนะครับว่าที่มาเลเซียเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวใดที่น่าสนใจนะครับก็คือ ดูจากรูปแล้วก็
ครับผม
ชี้บริเวณแผนที่ของมาเลเซียว่าสถานที่ดังกล่าวนี้อยู่บริเวณไหนในแผนที่ครับ
อ๋อ พูดง่ายๆ สมมติสมมตินี่สมมติผมหมุนมาทางนี้ปึ้งอันนี้คนไทยรู้จักดีมากมาก
ครับ รู้จักดีครับภาพที่สองนะครับอันนี้จะเป็น
<laughs> ตึกแฝดปิโตนาสใช่ไหมครับ
ตึกแฝดปิโตรนัสซึ่งเป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลก
นี่ก็อยู่
ครับ
ใน ASEAN ของบ้านเราใน ASEAN เรานี่เอง
ครับผม ครับ
นะครับผม ทีนี้ถ้าเห็นอยู่ตรงนี้ปุ๊บเกมก็คือต้องไปหาใช่ไหม
ไปหาว่าตึกแฝดตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่นะครับ
จะมีฝั่งมาลายูกับฝั่งเกาะบอร์เนียว นี่เป็นสองส่วนหลักของประเทศมาเลเซียนะครับ
อ๋อ นะครับ
สรุปคำคำตอบคือ อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับตึกแฝดปิโตรนัส
ครับผมซึ่งกัวลาลัมเปอร์ก็เป็นเมืองหลวงของ
ครับ เมืองหลวงของมาเลเซียใช่ครับ
มาเลเซียนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมง่ายๆนะครับที่ให้ได้เล่นด้วยแล้วก็รู้จักไปด้วยว่ายังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่าอย่างแบบว่าตึกแฝดก็เป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกนะครับผมได้เรียนรู้ไปด้วยแล้ววันนี้เห็นบอกว่าขนมาที่จัดเต็มเนี่ยมีเอกสารมากมายมาแจกด้วยเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ สูงที่สุดในโลก ครับ ครับผมนี่ก็เป็นเอ่อเป็น ภารกิจหนึ่งของการท่องเที่ยวมาเลเซียคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียวันนี้เราก็มี เอกสาร ข้อมูลของการท่องเที่ยวว่าที่ใดบ้าง ที่น่าท่องเที่ยวในมาเลเซียอย่างเช่นชายหาดนะครับ ชายหาดรัฐตรังกานูนี่ก็เป็นรัฐที่ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดเหมือนกันนะครับ
ดูจากในรูปนี้ใสสะอาดเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็เกนติ้งอันนี้คนจะรู้จักดีซึ่งอยู่ รัฐ ปะหังไม่ไกลจากกัวลาลัมเปอร์นะครับ อันนี้จะเป็นสวนสนุกที่อยู่บนภูเขาที่สูงสามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปชมความงามข้างบนได้ และอากาศเย็นตลอดทั้งปีครับ
เน้นครับอากาศเย็นตลอดทั้งปีซึ่งวันนี้กรุงเทพร้อนมาก
ตลอดทั้งปีครับ ร้อนมากครับ
อยากหลบร้อนไปที่นู่นก็ได้ถ้างั้นผมแอบถามนิดนึงเป็นคำถามสั้นๆถ้าสมมติว่าอยากจะไปมาเลเซียอย่างเงี้ยค่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างครับแพงไหมถูกไหม
ครับผม ครับ ค่าใช้จ่ายในมาเลเซียหนึ่งริงกิตเทียบกับประมาณ สิบ บาทไทยนะครับ แล้วก็อาหารนี่สามารถหากินตาม food food street นะครับ สามารถเดินแล้วก็
อ่าฮะ แบบข้างทางบ้านเราก็มี
มีมีครับ เป็นอาหารพื้นเมืองสามารถไปลองชิมได้มีทั้งเป็นแบบมาเลอินเดีย
ครับผม
อย่างเช่นอาหารที่ขึ้นชื่อคือนาซิเลมักนะครับใครที่เดินทางโดยเอเชียจะรู้จักดี
อ่าครับ
เพราะสามารถสั่งอาหารนาซิเลมักได้ จะเป็นลักษณะ ข้าวแล้วก็ มีไก่แล้วก็ราดด้วยเคอรี่สีแดงๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีมี ปลาเล็กๆครับ
มีปลาเล็กปลาน้อยใช่ไหมครับให้กินด้วย
ใช่ใช่ครับ หรือว่าอาหารอินเดีย อันนี้สามารถไปลองได้ที่กัวลาลัมเปอร์เป็นร้านคนอินเดีย อาจจะเป็นโรตีราดด้วย โรตีชนายราดด้วย เคอรี่นะครับ
อ๋อ
หรือว่าเป็นอาหารที่ใช้มือทานนะ